พลังแห่งคุณธรรมสาดสะท้อนในรัตติกาลข้าหลินเซียนขอสาบานต่อสายน้ำนี้ จะคงซื่อสัตย์ในใจ
เดินวิถีเซียน Walking the Immortal Path ตอนที่ 61 ให้เจ้า ผ่านไป7วันชายวาดรูปก็กลับมารับเด็กน้อยที่บ้านหลินเซียนแต่เด็กน้อยยังนั่งกินข้าวอยู่วันนี้หลินเซียนทำปลาย่างให้เขากินชายวาดรูปจึงนั่งยิ้มและรอจนเด็กน้อยกินเสร็จ เขามองหลินเซียนแล้วพูดว่า ยินดีด้วยอีกแค่6วันพลังปราณท่านก็จะกลับมาแล้ว หลินเซียนตกใจกับคำพูดของชายวาดรูปเพราะตลอดที่ผ่านมา9ปี8เดือนรวมที่เดินทางมาที่นี่อีก3เดือนทุกคนเห็นเขาเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นไม่มีใครมองออกเลยว่าเขาเป็นเซียนแม้แต่หัวหน้าหมู่บ้านแม่ทัพสวรรค์และขุนพลปีศาจซึ่งคู่นี้พวกเขามีพลังยิ่งใหญ่เหลือประมาณแค่ไหนหลินเซียนก็ประจักษ์แล้ว แต่ชายผู้นี้เป็นใครกันแน่ทำไมข้าไม่รู้สึกเลยว่าเขาเป็นเซียนผู้ยิ่งใหญ่เขาดูธรรมดามากใช้ชีวิตวาดรูปไปวันๆไม่ต่างจากมนุษย์ทั่วไป ยังไม่ทันคิดต่อไปมากนักเด็กน้อยก็วางชามข้าวลงเพราะกินอิ่มแล้วเขาแบมือไปทางชายวาดรูป ชายวาดรูปร้องอ้อ แล้วหยิบจานเข็มทิศเก่าๆอันหนึ่งออกมามอบให้หลินเซียน นี่เป็นจานหมุนแห่งโชคชะตา เป็นของดูต่างหน้าลูกหลานของข้า พอบอกว่าเป็นของดูต่างหน้าหลินเซียนก็ส่ายหน้าไม่รับทันทีแต่กลับเป็นเด็กน้อยที่หยิบจานหมุนนั้นมาใส่มือหลินเซียนและเขาพูดครั้งแรกตั้งแต่รู้จักกันมาเกือบ10ปี ให้เจ้า หลินเซียนยิ้มดีใจที่เด็กน้อยยอมเปิดใจคุยกับเขาเขารับจานหมุนนั้นแล้วลูบหัวเด็กน้อยชายวาดรูปมีตกใจเล็กน้อยที่เด็กน้อยยอมพูดกับหลินเซียนแต่นั่นก็ทำให้บรรยากาศในบ้านเต็มไปด้วยความอบอุ่น ใช่แล้วขอรับข้าเป็นเซียนอยู่ระดับหยวนอิงขั้นต้น เซียนอาวุโสคนหนึ่งเขาบอกจะช่วยให้ข้าบรรลุขั้นกลางแล้วทำให้ข้าใช้พลังปราณไม่ได้จนกลายเป็นมนุษย์ธรรมดามาตลอด10ปีนี้ แต่หลินเซียนทำหน้าเสียใจ คงไม่เป็นจริงดังเขาว่าแล้วเพราะ10ปีนี้ข้ามัวแต่ศึกษาวิชาค่ายกลและหลอมยาจนไม่ได้ฝึกฝนอะไรอื่นเลย ชายวาดรูปยิ้ม หยวนอิงนั้นเป็นทารกวิญญาณ ท่านคิดว่าอะไรคืออาหารทำให้เด็กเติบโต หลินเซียนนิ่งคิดอยู่นานแล้วจึงตอบข้าไม่มั่นใจเลย แต่ถ้าให้เดาคือปราณใช่หรือไม่ขอรับ ท่านเข้าใจผิดแล้วชายวาดรูปยิ้ม ปราณใช้เพื่อให้กำเนิดทารกวิญญาณเท่านั้น ทารก วิญญาณนี้จะกินเต๋าของท่านเป็นอาหารเพื่อเติบโตขึ้นต่างหาก เต๋าหลินเซียนงง ก็ที่ท่านทำมาตลอด10 ปีนี้ยังไงล่ะ การหลอมตนให้เป็นหนึ่งเดียวกับภูผา สายลม สายน้ำและชีวิต เมื่อลมหายใจของท่านไม่ต่างจากลมหายใจของโลก ท่านก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ นั่นคือเต๋า พูดจบเขาก็ขอลาและพาเด็กน้อยเดินกลับบ้าน ครบ10 ปีวันนี้พลังปราณต่างๆของหลินเซียนกลับมาเป็นเช่นเดิมแต่บัดนี้เขาได้บรรลุเป็นเซียนหยวนอิงขั้นกลางไปแล้วตรงตามที่ชายผมหงอกและชายวาดรูปพูดไว้ไม่มีผิดทุกคนในหมู่บ้านรวมถึงหัวหน้าหมู่บ้านแปลกใจที่เขากลายเป็นเซียนขั้นหยวนอิงแต่มิตรภาพยังคงเป็นเช่นเดิมหลินเซียนยังชอบทำขนมให้เด็กๆในหมู่บ้านกินลุงที่นั่งเฝ้าหน้าทางเข้าก็ยังทำอาหารมาแบ่งให้เสมอบางเวลาหลินเซียนก็ไปนั่งฟังชายชราร้างอ้วนเล่านิทานเทพ เซียนปีศาจที่ลานใต้ต้นไม้กลางหมู่บ้านร่วมกับเด็กๆแต่ทุกวันไม่ว่าจะมีธุระที่ไหนก็ตามหลินเซียนจะแวะไปนั่งอยู่ข้างๆเด็กน้อยที่นั่งตกปลาเช่นเดิมที่ลำธารหลังหมู่บ้านเสมอๆวันนี้ก็เช่นกันหลินเซียนนำสมุดนิทานที่เขาจดบันทึกจากชายชราร่างท้วมมาอ่านนิทานให้เด็กน้อยฟังเพราะเขาสังเกตเห็นว่าเด็กน้อยนอกจากนั่งตกปลาและกลับเข้าบ้านนอนแล้วเขาไม่ไปที่ไหนเลยหลินเซียนกลัวเขาจะเหงาซึมเศร้าแววตาเด็กน้อยแม้จะดูเย็นชาใบหน้านิ่งเฉยๆแต่เขาก็ฟังทุกคำที่หลินเซียนเล่านิทาน เย็นวันนี้แสงอาทิตย์โพล้เพล้หลินเซียนมองไปที่ลานกลางหมู่บ้านเห็นพวกเด็กๆเล่นกันเขาพลางคิดถึงหลานหลิงเด็กน้อยจากหมู่บ้านชาวนาที่เสียชีวิตไปแล้วคิดไปเรื่อยๆก็คิดถึงบรรดาศิษย์ของเขาหานซิ่วผู้ฝึกปราณธาตุน้ำเหมือนเขาหลิงเด็กน้อยวันนั้นที่ยืนบังปกป้องเขาจากอันธพาลเซียวฉิงเด็กหญิงนักดาบที่เขาช่วยชีวิตจากการสอบเข้าสำนักดาบเซียน เจ้าหานเฟิงศิษย์รักข้ามิใช่รักเพราะเขาเป็นเชื้อพระวงศ์สูงศักดิ์แต่ข้ารักในความเคารพอาจารย์ที่เขามีต่อข้า คนสุดท้ายหลิวเซี่ยงสาวน้อยปราณความมืดที่เขารับมาเป็นศิษย์โดยไม่ได้ตั้งใจนักป่านนี้คงแต่งงานอยู่กินกับปีศาจเสือหนุ่มนั่นสร้างบ้านหลังเล็กๆมีลูกชายลูกสาววิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านแล้วแต่ข้าขอภาวนาอย่าให้ลูกๆนางมุทะลุทำอะไรไม่คิดให้รอบคอบแบบปีศาจเสือพ่อของเขาเลย ความคิดหลินเซียนล่องลอยไปตามดวงอาทิตย์ที่คล้อยลงใกล้จะพ้นขอบภูเขาเต็มทีจนบรรยากาศรอบๆเริ่มมืดค่ำสลัวๆเห็นแสงไฟจากบ้านหลังต่างๆแล้ว เมื่อได้สติเขาเพิ่งสังเกตชายวาดรูปยืนยิ้มอยู่เด็กน้อยเองก็เลิกตกปลามายืนอยู่ข้างๆชายวาดรูปแล้ว ท่านควรปล่อยใจไปตามสายน้ำแห่งสรรพสิ่งออกแสวงหาหนทางของตนเองเถิด เขายื่นรูปภาพให้เป็นภาพหลินเซียนนั่งอยู่ริมลำธารคู่กับเด็กน้อย ข้าวาดให้ท่านเป็นของขวัญลาจาก หลินเซียนก้มศีรษะคำนับชายวาดรูปมีน้ำตาปริ่มที่ดวงตาใช่แล้วบัดนี้ข้าควรออกเดินทางต่อได้แล้ว 2 วันถัดมารุ่งเช้าแสงอรุณแรกพูดภูเขา ปีศาจมังกร ชายวาดรูป เด็กน้อยตกปลา ลุงเฝ้าหน้าทางเข้าและเด็กๆในหมู่บ้านต่างออกมายืนส่งหลินเซียนออกเดินทาง บรรยากาศเต็มไปด้วยความชื่นมื่นและเศร้าสร้อยแต่ไม่รู้ทำไมเดินออกไปได้5 ก้าวหลินเซียนก็หันหลังกลับมากอดและหอมที่หน้าผากเด็กน้อยตกปลาราวกับผูกพันกันมานานแม้ใบหน้าเด็กน้อยจะเฉยชาแต่หลินเซียนเชื่อว่าในใจเขาก็คงรู้สึกดีกับหลินเซียนไม่มากก็น้อย แล้วหลินเซียนก็ค่อยๆเดินจากไปจนลับตาโดยไม่ขึ้นกระบี่เหาะไปดั่งที่เคยทำสมัยก่อนเขารู้สึกว่าตัวเขาเองเป็นเพียงส่วนหนึ่งของธรรมชาติเขาอยากเดินสัมผัสธรรมชาติและจดจำบรรยากาศที่สวยงามเหล่านี้ไว้ตลอดชีวิตที่ยาวนานของเขาต่อจากนี้ พอทุกคนแยกย้ายกันแล้วเด็กน้อยก็กลับไปนั่งตกปลาอยู่ที่เดิมแต่คราวนี้ชายวาดรูปถือเบ็ดนั่งตกปลาด้วย เขามีละอองเศษหุ้นตุ้นของท่าน อนาคตข้างหน้าจะเป็นเช่นไรหนอ เด็กชายตกปลานั่งนิ่งไม่พูดไม่ตอบ จานหมุนนั่นอีก ทำไมท่านถึงยอมมอบให้แก่เขาขอรับ เด็กชายตกปลานั่งนิ่งไม่พูดไม่ตอบ บิดาข้า เด็กชายตกปลานั่งนิ่งไม่พูดไม่ตอบ คราวที่แล้วท่านก็มอบหยดน้ำแดนเทพบรรพกาลให้แก่เขาบิดาข้าท่านคิดอะไรอยู่ เด็กชายตกปลานั่งนิ่งไม่พูดไม่ตอบ ชายวาดรูปพี่เกียรติพูดต่อเขาถอนหายใจยาว ถ้าท่านเพียงเหลียวมองพวกข้าทั้งห้าได้สักเศษเสี้ยวของเด็กมนุษย์คนนี้บางทีโลกอาจไม่เป็นเช่นนี้ เด็กชายหันมามองเขาเอามือแตะที่ตัวชายวาดรูปทันใดนั้นร่างชายวาดรูปก็หายไปกลายเป็นวัตถุทรงกลมโลหะสีทองก้อนเล็กๆตกลงก้อนหินข้างๆที่เขานั่งอยู่ พูดมากเด็กน้อยพูดเป็นครั้งแรก แล้วเขาก็นั่งตกปลาต่อไป